เลนกลางเหรอทุกคน ลิงไปให้ไวครับไปช่วยเพื่อนนะผม แค่นี้ปึ๊บ นี่ไง แค่นี้แค่จะได้อยู่มั้ง ไม่อย่า เฮ้ย เฮ้ย ulti skill 2ปุ๊บ ulti นี่แค่นี้แล้วก็สลิงออกแค่นี้ฮะ มีของไม่มีของไม่ต้องสนใจครับผม ulti ยัดไปก่อนนะไม่ต้องกล้า ulti ครับทุกคนนี่ก็ นี่แค่นี้ คือกราบสวัสดีนะผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจวี Channel ครับแล้ววันนี้เนี่ยอยู่กับผมเจมซี่ฮะแล้ววันนี้ตัวของผมเนี่ยจะมาสอนเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Fanny นั่นเองนะครับ นี่ครับผมในการอุปกรณ์ประมาณนี้เลยครับตอนเลือดเนี่ยจะออกหรือไม่ออกก็ได้นะผมแต่ว่าผมอาจจะเปลี่ยนเป็นดาบเขียวนะ โอเคครับฝั่งเราจะมี Fanny ครับมีวาเลนติน่ามีไซคอบมี เลสลี่ครับมีฟอร์ลินนะผมส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีชูมีจอเฮดมีอีเคีย อีเคียอีเซียนะครับผมมีฟังโก้แล้วก็มียินนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะครับผม โอเคผมเข้ามาในเกมก็ up skill 1มาก่อนเลยละครับนี่ครับแล้วก็ออกของฟาร์มรองเท้าฟาร์มไปก่อนเลยแล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วผม buff ฟ้านะเพราะว่า Fanny เนี่ยต้องการ buff ฟ้าจะจัด การเล่น Fanny ที่ดีนั้นเราควรจะ save แก๊สบนหัวละไอแท่งเหลืองข้างล่างทุกคนปะ นี่ครับ skill 1ครับผมต้นเกมก็นี่นะ ตีขึ้นไปเรื่อยครับผม ไม่ฟังโก้มาว่ะ เพื่อนจะเอาเหรอเกินไปเปล่า <laughs> ไม่รู้ใครจะเล่นยังไงผมฟาร์มเสร็จปุ๊บผมจะเข้าแดงนะครับ เข้าแดงฝั่งตรงข้ามนะไม่ใช่แดงเราเด้อ นี่ฮะ ยินอยู่นี่เหรอ เรียบร้อย ฟังโก้มาครับผมไม่รู้ว่า นี่ฟังโก้ดึงครับผมถอยดีกว่า ให้มันตามเหรอเกินไปเปล่าฟังโก้ <laughs> โอเคผมชิ้นต่อไปจะออกเนี่ยไปออกเป็นรองเท้าเนี่ยไม่ใช่รองเท้าดิเอาเป็นตีไว้นะผมเพราะเวลาฟาร์มจะทำให้เราตีขึ้นตีไวขึ้น เฮ้ยเลนกลางมันจะตายแล้วนะ เลนล่างก็จะตายทุกคนจะตายทุกเลนแล้วตอนนี้ ทุกเลนเลยดูเลนบนก็จะตายก็จะไปเลนไหนก่อนตอนนี้ โอ้โห เฮ้ย อีเชียไม่กลับอย่างนั้นเหรอโอ้ ไม่เราโดนอะไรอ่ะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นป่ะผมโดนอะไรอ่ะทำไมมันขัดอ่ะ โดนขัดเฉยทุกคน เนี่ยฟาร์มต่อครับผม แล้วผมบอกนะผมไม่ต้องแบบสลิงให้โหดๆนะผมบอกเลยว่าแฟนนีเบื้องต้นเนี่ยแค่ skill 2เส้นก็พออะ เราดูว่าชูจะมาหรือเปล่า ไม่น่ายินน่าจะมาละ buff ฟ้าหมดแล้วทุกคน เต่าเหรอมีคนเปิดเต่าแล้วตอนนี้ มันน่าจะดักเหมือนกันว่ะไม่รู้ว่ายินดักหรือเปล่าแต่2ตัวตรงนั้นดัก จริงๆผมควรไปเอา buff ฟ้าทุกคน โอเคได้แล้วครับ จังหวะนี้ผมบอกเลยอันตรายมากครับว่าฟ้าเราอาจจะหายไปแล้วไม่รู้ หรือว่าอาจจะโดนดักโอเคยังอยู่ทุกคนแต่ว่ามัน ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ฟ้าไม่เท่าไหร่ <laughs> ฟังโก้เลเวล3เฮ้ยเลเวล4ตอนไหน ไม่มา carry มันไม่มา carry น่าจะไปสักเลนนึงครับผม carry อยู่ไหนวะ carry ขึ้นบนเหรอน่าจะขึ้นบนปะ นี่ไง ชิบหายแล้วครับ เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคฟังโก้กัดแล้ว สวยงามครับผม ฟังโก้กัดน่าจะเดินลงมากับ carry แถวๆนี้ละ ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่านะ ปึ๊บ นี่ไง แค่นี้แค่นี้ ต่อไปเลยครับผมทุกคน เลนล่างโดนครับทุกคน จอเฮดนะจอเฮดอยู่บน ตายปะน่ะอย่าบอกไม่ตายนะโอเคตายอยู่ ฟังโก้จะมาปะ ฟังโก้ไม่มาว่ะ ยินนะ ดักสักตัวนะครับทุกคน ตรงนี้ ตีไปก่อน ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะยินน่าจะมาแหละทุกคนแต่ว่าอาจจะมาช้า มาละดักกันดักกันไอ้เหี้ยฟ้าหมดด้วยโอ้แต่ว่าตัวนี้น่าจะได้อยู่มั้ง ไม่อย่า อย่า รอดครับทุกคน รอด carry อยู่นี่ครับ buff ฟ้าก่อนเด้อเพื่อน เล่นแฟนนีไม่ยากทุกคนเพียงแค่เรานั้นสลิงให้โดนทุกคนแบบสลิงเส้น2เส้นก็ได้ครับเพราะว่าเราเน้น damage อยู่แล้ว ทุกคนสังเกตแล้วผมสลิงไม่ใช่เยอะนะผมแค่สลิงแบบว่า เส้น2เส้นแล้วก็ ulti เส้น2เส้น ulti ผมยังง่ายๆฮะ2 2 ulti 2 2 ulti มานั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 กูโดน ulti ชิบหายเลยทุกคน ตายปะน่ะ ผมกดเนี่ยฟังโก้มันรอ ulti ทุกคนยินหายว่ะ โอเคยินอยู่นู่นใช่บอกว่าเอ้ยอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ แตก <laughs> ยินโดนลาจบแล้ว เล่นไม่ยากครับทุกคน Fanny เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ตอนนี้ผมบอกให้เลยว่ากดแค่นี้ผม skill 2เข้าไปแล้วก็ ulti อะประมาณนี้1 2 ulti skill 2ฟึบ ulti นี่แค่นี้แล้วก็สลิงออกแค่นี้ฮะ มีของไม่มีของไม่ต้องสนใจครับผม ulti ยัดไปก่อนนะไม่ต้องกล้า ulti ครับทุกคนนี่ก็ นี่แค่นี้คือสลิง2เส้นเข้าไปทุกคนเข้าใจ feel ปะ คือแบบว่ากด2เส้นฟึบฟึบ2เส้นฟึบฟึบเข้าไปประมาณนั้นนะ ไม่ต้องไปโลนนะผมไม่ต้องกด skill เยอะด้วยผมบอกเลยว่า ค่อยๆไปครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อยๆฝึกครับผมจนป่านนี้ก็ <laughs> ยังบินไม่ได้เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นนี้แล้วครับผมนักล่าโจมตีฮะ buff ฟ้าหมดอีกแล้วทุกคน ต้องรอ buff ฟ้าเหมือนเดิมฮะนี่ฮะ8 วิครับผม ตอนนี้มีใครออกของกันหรือเปล่าบอกเลยว่ามีแค่ฟังโก้นะที่เล่นเป็นแทงครับผม นี่ทุกคนสไตล์นี่เหมือนเดิมฮะ skill แบบ2-2เข้าไปแล้วก็ ulti ฮะ แตก แตก2หลักๆก็คือสลิง2เส้นให้ได้ทุกคนแบบว่าให้โดนกำแพงครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเนี่ยกดเข้าไป โดนตัวไหนก็ช่างมันนะผมเพราะมันจะเล็งตัวที่มันเลือดน้อยสุดอยู่แล้ว และระดับประมาณนี้ก็ นี่ฮะ อียะจอเฮ็ดมา <laughs> ถอยดิครับมาอย่างงี้ จอเฮ็ด นี่เยอะว่ะเยอะว่ะเรารีบไปเลนกลางเหรอทุกคน ลิงไปให้ไวครับไปช่วยเพื่อนนะผม แค่นี้ triple kill triple kill แบบ what the fuck ไอ้ฝั่งโก้เราดึงทุกคน <laughs> เข้าไว้ทำไมเราเข้าไปก็ตายดิครับ ยินหายวะ ยินอยู่นี่ ยินเดียวมันก็มาตรงนี้คอยดูเลย จอก่อได้แล้วครับผมตรงนั้น ยินไม่เอายินไม่มาหรอเป็นไปได้ไงวะ ตอนนี้ก็1 2 ulti แค่นี้แค่นี้เลย ulti แค่นี้เลยครับผมไม่ยากครับ2 ulti เนี่ยแล้วก็ดาบเคลียร์เลยครับผม ผมจะไม่ออกตัดเลือดนะเดี๋ยวผมเซ็ตเกียร์ไว้ให้ใหม่เด้อข้างล่างอ่ะตามมาแล้วผมเกียร์ มาครับโอเคทุกคนแนวเหมือนเดิมครับผมสลิง2เส้นนะ สลิง2เส้นฟึบ ulti ได้ตอนไหนไม่รู้อ่ะไม่ได้สักตัวด้วยเดี๋ยวจะเชื่อ ไอ้เหี้ยคลิปหมด เนี่ยอยู่นิ่งนี้ก็สวยดีครับสวยดีครับผมอยู่นิ่ง อยู่นิ่งนี้ก็สวยดีครับ <laughs> ตอนนี้เกมน่าจะนำจัดๆเลยทุกคน นะเริ่มขายผมแล้วก็ของดันรอดชิ้นส่วนดาบเขียวฮะ น่าจะบน3ป่ะขึ้นไป ยังไม่ขึ้นจอเฮดขึ้น1ตัวเฮ้ยอยู่2กับชู3 3ตัว4ตัวสวยอย่างนี้ก็เข้าแล้วครับ เฮ้ยมันอันตียังวะ ชิบหายแล้วโดนกัดโอ้โห ข้อควรระวังทุกคนเวลาเข้าไประวังฟังโก้ให้ดี <laughs> ไอพวกตัวจับตายทุกคนแบบไม่ว่าจะเป็นฟังโก้คาจาหรือว่าตัวที่มันล็อกแบบอยู่กับที่ทุกคน ต้องระวังฮะไม่งั้นอาจจะตายได้นะผม อย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าตายเหมือนเดิม ฟังโก้ว่ะ อาจารย์ อาจารย์ ไม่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  โอ้ เอาเหรอหยินของลำนำเด้อหยิน ตามเคยผม2 1 2แอนแน่ชูอยู่นี่ฮัลโหลเพื่อน จะทำอะไรเพื่อนเราเหรอเพื่อน แตกไปเอ้ยอีเชี่ยมาทุกคน อีเชี่ยมากับจอเฮดเหรออีเชี่ยเอ้ยเอ้ย เออตาย แล้วเราจะกลับยังไง ตายหมดทุกคนตายหมดสวยฮะ <laughs> ชิบหายคลิปหมดไอ้เหี้ย <laughs> ชิบหายแล้วกลับไงอ่ะ แล้วกลับไงอ่ะ โอ้ <laughs> โอ้ เกือบตาย ฮัลโหล โอเคทุกคน การเล่นแฟนนี้ที่จริงที่ก็คือประมาณนี้ไม่ต้องเล่นช่ำชองอะไรมากครับผมเพียงแค่ skill 2ให้มันโดน2ทีก็พอละ ให้มันจำจริงๆทุกคนก็อาจจะต้องไปฝึกนะสำหรับใครที่แบบเพิ่งจับตัวแรกครั้งแรกเลยเงี้ยก็อาจจะต้องไปฝึกว่าตรงไหนมีกำแพงบ้างตรงไหนโดนกำแพงบ้างประมาณนั้นนะ ถ้าเกิดทุกคนจำ map ได้ก็เริ่มไม่ยากแล้วผมเพราะว่าของมีของปุ๊บก็แรงหมดนะไม่เห็นตัวก็แรงหมดครับผม เนี่ยครับผมแล้วก็ออกดาบพิเศษฮะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่เรียกชื่อมานานแล้ว โครงข่ายไอเทม what the fuck ชื่ออ่านยากชิบหาย ไม่อยู่อ่ะ อยู่กับอันนี้หรอ1 2 อันติ แตก แตก2มีตอนไหนใกล้เกิดแล้วเปล่าเพื่อน นี่แล้ว แต่อีกแล้วแครี่ โอ้จบแล้วแครี่น่าสงสาร เราจะทรมานค่ะดีไหมทุกคน มารีบจบดีกว่านะครับ30บวกเกินเป้าเกินไปเป้าค่า30เลยอะเพื่อน ผมว่าน่าจะมีตัวเคลียร์เลนกลางอยู่นะน่าจะลองเดาว่าตัวไหนตั้งบางก็ตาย ตัวบางๆจริงๆด้วยครับ เฮ้ยป้อมทีเดียวนั่นน่ะเขาว่านะ แตกเอาปะล่ะ เฮ้ยระวังโดนดึงเข้าป้อม ไม่รู้ใครจะโดนนะ <laughs> อะไรอ่ะเอ้ย เอ้ยทำไมแหลกทำไมแหลกทำไมค้างเมื่อกี้ทุกคนเห็นผมไหม <laughs> มังโก้ยังไม่กลับมาเพื่อนรอถ้ายังไม่กลับผมจะเอามาคาป้อมเลย แตก จบเหลือตัวอะไรบ้าง30คิวใช่ไหม30คิวใช่ไหมรอ เอา อีก2คิวไม่ทันละถอยก่อน <laughs> ภารกิจเราคือเฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันแล้วทุกคนเว้ยโดจบแล้วภารกิจเราล้มเหลวทุกคน30คิวไม่ทันตายเลย โอเคผมสำหรับการเล่นแฟนนีก็มีประมาณเท่านี้นะถามว่าเล่นยากไหมก็ ถ้าคนที่เพิ่งฝึกเล่นหรือว่าจับครั้งแรกเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่แบบ จำแมปได้แล้วช่ำชองก็อาจจะ มันก็ง่ายจริงๆแหละแต่ว่าถ้าแรงสูงทุกคนอาจจะโดนตัวแก้นะครับอย่างเช่นแบบคูฟ้าฟังโก้แบบ ulti ยัดอย่างเดียวเลยประมาณนั้นนะไม่ก็ตัวแบบแก้ทางแบบมอสคาพวก carry พวกเนี้ยอาจจะฆ่ายากนิดนึงนะผม แต่ว่าก็ประมาณนี้นะครับ ผมแค่มาเล่นทุกคนดูนะว่าแฟนนีเนี่ยก็ มีของเต็มปุ๊บ skill 2 ulti ยัดก็ตายหมดนะผมบอกเลยว่าพวก carry พวก mage เนี่ยลองแน่นอนครับโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยอย่าลืมกด Like กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตัวของผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่เด้อทุกคน <laughs>